สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเรียนบัญชีกันนะ วันนี้นะคะก็ยังคงอยู่ในเรื่องของตราสารทุนนะคะ เมื่อวันก่อนเราเจอกันในเรื่องของเงินลงทุนที่ถือไว้เพื่อค้าก็คือถ้ามีกำไรจากการแลกเปลี่ยนราคาซื้อราคาขายนะคะ เมื่อราคาตลาดมันเปลี่ยนแปลงไปจะเห็นว่าเราได้กำไรอย่างที่เราต้องการเราทำการขายทันทีนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องของเงินลงทุนในตราสารทุนที่มิใช่มิใช่ก็คือไม่ใช่เพื่อค้านะคะ not hold for trading หรือคุณจะใช้ชื่อย่อว่า NTS ก็ได้นะคะ ซึ่ง NTS อะค่ะ เวลาเราปรับมูลค่ายุติธรรมณวันสิ้นปี ให้มันเป็น fair value นะคะ ราคาตลาดที่เราซื้อขายกันเนี่ยค่ะ เราสามารถปรับผ่าน 2 แบบ คุณจะปรับผ่าน PL ก็ได้ ก็คือ profit or loss ก็ได้ หรือคุณจะผัดตัดผ่าน NCI ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่าในวันแรกคุณก็ต้องตัดสินใจให้ดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าคุณปรับผ่าน PL อะค่ะ ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของ transaction cost หรือต้นทุนในการทำรายการ ในเรื่องของค่านายหน้าอะไรเงี้ยค่ะ เราจะบันทึกแยกไม่ได้บันทึกรวม แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณบอกว่าคุณจะปรับผ่าน OCI นะคะ NTS เนี่ยค่ะ ในเรื่องของ transaction cost หรือต้นทุนในการทำรายการเนี่ย คุณจะบันทึกรวมนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของ NTS not hold for trading ก่อนนะคะ ตราสารทุนที่ไม่ใช่เพื่อค้า แต่เราจะผ่าน PL ก่อน profit or loss นะคะ ซึ่งตัดผ่านเป็นกำไรขาดทุนประจำงวดนั้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเรื่องของการวัดมูลค่าเงินลงทุนในหลักทรัพย์ที่ไม่ได้ถือไว้เพื่อค้า not trading security นะคะ วัดด้วยมูลค่ายุติธรรมผ่านกำไรหรือขาดทุนนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูตัวอย่างกัน ในปี 25x1 ค่ะ จามจุรีเนี่ยค่ะ เขาบอกเขาซื้อหุ้นสามัญของบริษัททั้ง 3 บริษัท ได้แก่บริษัทพัฒน์ บริษัทกัน และบริษัทนิธิ ทุกบริษัทอะค่ะ เขาซื้อที่ 200,000 หุ้น ซึ่งราคา par value ก็คือราคาที่ตราไว้ค่ะ หุ้นเขาตราไว้ว่าเขาจะขายที่ 10 บาท แต่วันที่เราซื้อเราซื้อได้ในเท่าไหร่คะ ของบริษัทพัฒน์เราซื้อได้ในราคา 20 กันซื้อได้ในราคา 24 และบริษัทนิธิซื้อได้ในราคา 30 ซึ่งในการซื้อหุ้นนะคะ ต้องบอกเลยเราต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในการซื้อหุ้นด้วย ซึ่งค่าธรรมเนียมในการซื้อหุ้นนะคะ คุณต้องจ่ายที่ 0.5% แล้วเขาบอกเลยว่าวัตถุประสงค์ในการซื้อหลักทรัพย์ตัวนี้เขาบอกไม่ได้ตั้งใจถือไว้เพื่อค้านะ อ่ะขั้นแรกนะคะ เราบันทึกในเรื่องของการซื้อหุ้นก่อนนะคะ คุณก็มาดูก่อนว่าคุณจะต้องจ่ายเงินค่าลงทุนในการซื้อหุ้นไปเท่าไหร่ในแต่ละตัวนะคะ หุ้นบริษัทพัฒน์เนี่ยเราบอกแล้วเราซื้อ 200,000 หุ้น ราคาหุ้นละ 20 บาท ฉะนั้นคุณจะจ่ายเท่าไหร่ จ่ายเงินค่าหุ้นไปที่ 4 ล้านนะจ่ายเงินค่าหุ้นไปที่ 4 ล้าน ซึ่งไอ้ 4 ล้านที่คุณจ่ายนั้นเป็นราคาหุ้น แต่คุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียม ค่าใช้จ่ายในการซื้อหุ้นอีก 0.5% ฉะนั้นมันจะเป็นเท่าไหร่ล่ะ มันก็เป็น 20,000 บาท ต่อมาค่ะ คุณก็มาคำนวณบริษัทกันว่าคุณจะต้องจ่ายเงินค่าหุ้นบริษัทกันไปเท่าไหร่ในเมื่อคุณซื้อไป 200,000 หุ้น ราคาซื้อคือหุ้นละ 24 บาท ก็จะตกที่ 4,800,000 บาท นะคะ 4,800,000 บาท ซึ่งในการซื้อหุ้น 4,800,000 บาทเนี่ย เราต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในการซื้อหุ้นด้วย 0.5% คุณก็คูณ 0.5% ไปนะคะ คุณก็จะรู้ว่าคุณจ่ายค่าธรรมเนียมที่ 24,000 บาท ต่อมาค่ะ คุณซื้อของบริษัทนิธิ 200,000 หุ้นเช่นกันค่ะ แต่วันนี้บริษัทนิธิคุณซื้อได้ที่เท่าไหร่ หุ้นละ 30 ค่ะ ก็จะเป็น 6 ล้าน ไอ้ 6 ล้านเนี่ยยังไม่รวมค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ล่ะ ก็เอา 6 ล้านค่ะ ไปคูณด้วย 0.5% คุณก็จะรู้ว่าคุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ 30,000 นะ 30,000 นะ คุณก็เอามารวมกันค่ะ ตกลงแล้วคุณต้องจ่ายไปที่ 14,874,000 บาท นี่เรื่องของค่าซื้อหุ้นนะคะ ฉะนั้นพอเรารู้แล้วว่าเราต้องจ่ายเท่าไหร่ เราบันทึกเลยค่ะ เงินลงทุนนะคะ ในหลักทรัพย์ ในหลักทรัพย์ นะคะ มิใช่เนาะ มิใช่ เพื่อค้า เพราะเราบอกแล้วว่าเราไม่ได้ถือไว้เพื่อค้านะคะ เราไม่ได้ถือไว้เพื่อค้านะคะ บมจ.พัฒน์ เราก็ไปดูว่าเราจ่ายค่าหุ้นไปเท่าไหร่ 4 ล้าน ถึงมันจะมีค่าธรรมเนียมในการซื้อหุ้น 20,000 บาทก็ตาม แต่เราบอกแล้วว่าถ้าเป็นเราตัดผ่าน PL not hold for trading เนี่ยเราตัดผ่าน PL เราจะบันทึกแยกนะคะ ฉะนั้นตรงนี้ก็จะบันทึกที่ 4 ล้าน ต่อมาค่ะ บริษัทอะไรต่อบริษัทกันนะคะ คุณก็เดบิตค่ะ เงินลงทุน ในหลักทรัพย์ มิใช่เพื่อค้า บมจ.กันนะคะ ที่เท่าไหร่ล่ะ เราซื้อ 4 ล้าน 8 เราก็ใส่ 4 ล้าน 8 ค่ะ ต่อมาค่ะ เงินลงทุนค่ะ ในหลักทรัพย์ มิใช่เพื่อค้า บมจ.นิธิ ที่เท่าไหร่ 6 ล้าน คุณก็ใส่ 6 ล้าน เดี๋ยวขอใส่คำว่า NTS หน่อยเนาะ จะได้แบบชัดเจนว่า not hold for trading ทีนี้คุณต้องจ่ายค่าอะไรบ้าง คุณยังต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในการทำงานรายการนะ คุณก็เดบิตค่าใช้จ่าย ในการทำรายการไปนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการทำรายการในการซื้อหุ้นคุณต้องจ่ายไปเท่าไหร่บ้าง ของ พัด 20,000 กัน 24,000 นิธิ 30,000 นะคะ 20,000 24,000 แล้วก็ 30,000 ค่ะ ฉะนั้นเป็นเท่าไหร่ล่ะ ก็เป็น 74,000 ฉะนั้นคุณจะจ่ายเงินสดในการซื้อหุ้นไปทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะ ก็คือ 14,874,000 นี่คือค่าใช้จ่ายในการซื้อหุ้นนะคะ เสร็จแล้วในการบันทึกบัญชีในเรื่องของการที่เราซื้อหุ้นมานะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกบริษัทเนี่ยค่ะ กันเนี่ยค่ะ เขาประกาศจ่ายปันผล 6 บาทต่อหุ้น วันที่ประกาศจ่ายเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรายังไม่ได้รับเงินนะคะ ฉะนั้นเราตั้งเป็นอะไรคะ เงินปันผลค้างรับไว้ก่อน เงินปันผลค้างรับอะค่ะ เป็นหมวดสินทรัพย์นะคะ เป็นหมวดสินทรัพย์นะ เครดิตเงินปันผล เงินปันผลที่ค้างรับมาจากอะไรล่ะ อ๋อ ก็มาจากรายได้เงินปันผลไงนะคะ ฉะนั้นเงินปันผลรับเนาะ ที่เท่าไหร่ล่ะ คุณซื้อไป 200,000 หุ้นค่ะ เขาบอกคุณว่าเขาจะจ่ายหุ้นละ 6 บาท ฉะนั้นคุณจะได้ที่ 1,200,000 หลังจากนั้นค่ะ พอเราตั้งเป็นเงินปันผลค้างรับแล้วนะคะ พอเขาจ่ายเงินให้กับเรา เราอะไร เราก็ได้เงิน เงินสดเป็นสินทรัพย์ สินทรัพย์เพิ่มก็จะเพิ่มทางด้านเดบิต ฉะนั้นเขาจ่ายค่าอะไรล่ะ ไอ้ที่เงินปันผลค้างรับไง เงินปันผลค้างรับเป็นหมวดสินทรัพย์ มันลดลง เพราะเราได้รับเงินแล้ว ฉะนั้นคุณก็ต้องเครดิตมันออกนะคะ 1,200,000 บาท เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าเขาเนี่ยสิ้นงวดเนี่ยค่ะ ราคาตลาดของหุ้นเนี่ยค่ะ มันเปลี่ยนแปลงไป พัดเนี่ยเป็น 22 กัน 24 แล้วก็นิธิ 26 เราก็จะมาดูว่า เอ้ย ถ้าเป็นราคาตลาดเนี่ย ตกลงมันมีมูลค่าเท่าไหร่กันแน่ วันนั้นเราซื้อ 20,000 หุ้น ถูกไหมคะ ราคาตลาดเนี่ยวันนี้ 22 บาท ฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วราคาตลาดเป็นเท่าไหร่ ถ้าเราซื้อวันนี้เราต้องจ่ายเงิน 4,400,000 บาท แต่วันนั้นคุณจ่ายเงินซื้อหุ้นไปที่เท่าไหร่ คุณจ่ายซื้อหุ้นไป 4 ล้าน คุณจ่ายซื้อหุ้นไป 4 ล้าน ฉะนั้นมันเกิดอะไร มันเกิดกำไรขึ้น เพราะคุณจ่ายเราคุณได้เงินเนี่ย คุณได้หุ้นมาที่มูลค่าน้อยกว่าราคาตลาดณปัจจุบัน อยู่ที่ 400,000 แต่กำไรตัวนี้มันเกิดขึ้นจริงไหมมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงเนาะมันเป็นปรับมูลค่าให้มันเป็น fair value นะคะทางบัญชีเนาะเพราะคุณยังไม่ได้ขายออกไป นะคะทีนี้ค่ะ มูลค่าตลาดของบริษัทกันเนี่ยคือ24นะคะคุณซื้อมา 200,000 หุ้นฉะนั้นมูลค่าตรงนี้วันนี้ต้องเป็น 4,800,000 บาท แต่วันนั้นคุณซื้อมาที่เท่าไหร่ล่ะคุณก็ซื้อมาในราคา 4,800,000 บาทถามว่ามันมีกำไรจากการเปลี่ยนแปลงราคาขาดทุนเกิดขึ้นไหมไม่มีเลยค่ะเพราะว่าราคาณวันนั้นกับวันนี้เท่ากัน นะคะ ต่อมาค่ะบริษัทนิธิคือ26บาทคุณก็เอา 200,000 ค่ะไปคูณ26บาท นะคะฉะนั้นวันนี้ราคาตลาดของหุ้นคือเท่าไหร่5,200,000 แต่จำได้ไหมวันนั้นคุณซื้อมาหุ้นละเท่าไหร่นะคะคุณซื้อมาที่6ล้าน คุณซื้อมา6ล้านฉะนั้นเป็นยังไงคะคุณขาดทุนค่ะจากการเปลี่ยนแปลงราคานะคะที่ 800,000 บาท นะคุณขาดทุนไป 800,000 บาทนะ โอเคทีนี้เรามาปรับปรุงเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยตัวแรกค่ะของบริษัทพัฒน์เนี่ยคุณเกิดอะไร นะคะบริษัทพัฒน์เนี่ยคุณเกิดกำไร นะคะคุณเกิดกำไรนะบริษัทพัฒน์คุณเกิดกำไรที่ 400,000 ฉะนั้นคุณก็เพิ่มมูลค่าเงินลงทุน คุณก็เดบิตเงินลงทุนค่ะ ในหลักทรัพย์ มิใช่เพื่อค้า ของบริษัทพัฒน์เนาะบมจ.พัฒน์ เป็น NTS เพิ่มขึ้นที่เท่าไหร่ 400,000 คุณก็บันทึกที่ 400,000 คุณเครดิตอะไรล่ะกำไรค่ะ ที่ยังไม่เกิดขึ้นค่ะ จากเงินลงทุน ในหลักทรัพย์ มิใช่เพื่อค้า PL เพราะเราตัดผ่าน PL เนาะ Profit or Loss นะคะที่ 400,000 ค่ะคุณก็ใส่ไปเลยค่ะ 400,000 นะคุณก็ใส่ไปเลย 400,000 แต่บริษัทกันเป็นยังไงไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่นิธิเป็นยังไงคุณขาดทุน 800,000 ฉะนั้นคุณก็ต้องลดยอดเงินลงทุนโดยเครดิตเขาออกค่ะ เงินลงทุนในหลักทรัพย์ค่ะ มิใช่เพื่อค้า บมจ.นิธิ คำว่าบมจ.ก็คือบริษัทมหาชนจำกัดนะคะที่ 800,000 บาท แล้วคุณเป็นยังไงเข้าอะไรเข้าขาดทุนค่ะ ขาดทุน ที่ยังไม่เกิดขึ้น จากเงินลงทุน ในหลักทรัพย์ มิใช่เพื่อค้าค่ะ ที่เท่าไหร่ล่ะ 800,000 นั่นเองนะคะ 800,000 นั่นเองนะคะ นี่คือการปรับปรุงเนาะนะคะ ทีนี้ค่ะ เขาบอกว่าอะไร โจทย์บอกว่าเขาขายเงินลงทุนอีก ต่อมาเขาขายออกไปเลย 200,000 หุ้น หุ้นละ 38 บาท ฉะนั้นคุณต้องไปดูก่อนว่าเงินสดคุณจะได้รับเท่าไหร่เนาะอ่ะคุณขายไปที่ 200,000 หุ้นนะคะ 200,000 หุ้นนะคะ ราคาหุ้นละ 38 บาท จริงๆ คุณต้องได้รับเงินทั้งหมดเท่าไหร่7,600,000 บาท แต่คุณต้องอย่าลืมว่าคุณต้องเสียค่าธรรมเนียมในการขายหุ้นด้วยที่ 0.5% ฉะนั้นเงินสดที่คุณจะได้รับเป็นเงินสดที่หลังหักค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมของคุณคือ 38,000 นะ 38,000 นะ ฉะนั้นคุณจะได้รับเงินสดแค่เท่าไหร่ล่ะ 7,562,000 แต่ต้องอย่าลืมว่าคุณมีอะไรคะ ราคาทุน คุณก็ต้องมาหาว่าคุณกำไรหรือเปล่านะคะ ฉะนั้นราคาทุนของหุ้นนิธิอยู่ที่เท่าไหร่วันนี้ เราปรับตามมูลค่าตลาดแล้วมันจะเหลือ5 ล้าน 2นะคะ คุณก็ใส่ไปค่ะ5ล้าน 2ฉะนั้นราคาทุนมันคือ5ล้าน 2ฉะนั้นเนี่ยคุณเกิดอะไรคะ เกิดกำไรขึ้นที่เท่าไหร่ล่ะ2,362,000นี่คือกำไรของคุณ ทีนี้คุณไปบันทึกราคาขายได้แล้วนะคะอ่ะคุณได้เงินสด คุณเดบิตเงินสดค่ะ ตามจำนวนที่คุณได้เท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่ล่ะ7,562,000คุณก็เอามาใส่เลยค่ะ 7,562,000นะคะ คุณต้องเสียเงินลงทุนออกไปเท่าไหร่ คุณขายออกไปเท่าไหร่5ล้าน 2คุณก็เครดิตเงินลงทุนค่ะ นะคะ ที่5ล้าน 2แล้วคุณเครดิตอะไรคะกำไรสะสมค่ะ เราจะไม่ใช้กำไรจากการขายเงินลงทุนนะคะกำไรจากการขายเงินลงทุนเป็นกำไรประจำงวดเนาะแต่ถ้าการขายสินทรัพย์ที่ไม่ใช่หมุนเวียนนะคะเราจะเข้ากำไรสะสมตรงผ่าน PL เนาะที่2,362,000นะคะซึ่งตัวนี้คือตัวที่ต่างกันนะคะตัวที่ต่างกันนะ นะคะเราจะเข้ากำไรสะสมเลยแต่ถ้าเป็นวิธี TS นะคะหลักทรัพย์เพื่อค้ากำไรที่เกิดจากการขายหลักทรัพย์อะค่ะเราจะเข้าบัญชีกำไรจากการขายเงินลงทุนเป็นกำไรประจำงวดไปเลยนะคะแต่ทีนี้ค่ะอีกตัวหนึ่งที่มันต่างกันคือถ้าเป็นวิธี TS ก็คือคุณถือหลักทรัพย์เพื่อค้าเนี่ยจบแล้ว แต่นะคะถ้าเป็น non TS นะคะ non trading for sale ก็คือ not hold for trading for sale not hold trading นะคะก็คือไม่ใช่หลักทรัพย์เพื่อค้าเนี่ยคุณต้องปิดอะไรอีกตัวหนึ่งปิดผลขาดทุนค่ะปิดผลขาดทุนตัวนี้ค่ะขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นที่ผ่าน PL เนี่ยค่ะเข้าอะไรคะเข้ากำไรสะสมค่ะ คุณก็เดบิตกำไรสะสม เครดิตขาดทุนค่ะ ที่ยังไม่เกิดขึ้นค่ะ จาก เงินลงทุนค่ะ ในหลักทรัพย์ นะคะในหลักทรัพย์ มิใช่เพื่อค้า ที่ 800,000 บาทคุณต้องปิดบัญชีกำไรขาดทุนของเขาออกไปนะคะกำไรจากการเปลี่ยนแปลงมูลค่าหลักทรัพย์ออกไปนะคะนี่คือการบันทึกตั้งแต่ซื้อมาปรับปรุงแล้วจนขายนะคะทีนี้ค่ะเรามาขอดูงบการเงินของปี X1 ก่อนนะแสดงว่าถ้าเราดูในงบการเงินปี X1 เรายังไม่ได้ขายบริษัทนิธิออกไปนะคะณวันสิ้นปีค่ะถ้าคุณจำได้คุณมีการปรับมูลค่าหลักทรัพย์อยู่นะคะ ของบริษัทพัฒเนี่ยราคาหลักทรัพย์เราจะเปลี่ยนเป็นราคาตลาดที่ 4.8 ล้าน ของ กันเนี่ยจะ 4.8 ล้านขอโทษค่ะพัฒเนี่ย 4.4 ล้านกัน 4.8 ล้านแล้วก็นิธิ 5.2 ล้านเราจะโชว์ด้วยราคาตลาดนะคะเราจะนำเสนอในงบการเงินด้วยราคาตลาดนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นเงินลงทุนในหลักทรัพย์ที่ไม่ใช่เพื่อค้าเนาะเราก็จะใส่ที่เงินลงทุนหลักทรัพย์ที่ไม่ใช่เพื่อค้า เอา 4.4 ล้าน นะคะ บวกด้วย 4.8 ล้าน บวกด้วย 5.2 ล้าน ฉะนั้นเป็นยอดเงินที่เท่าไหร่ 14,400,000 นะคะ 14,400,000 นี่คือบางส่วนเนาะในเรื่องที่เราทำนะคะทีนี้เงินลงทุนล่ะ ถ้าในงบกำไรขาดทุนเรามีอะไรบ้าง คุณต้องอย่าลืมว่าคุณมีรายได้ของอะไรคะเงินปันผลลัพธ์เงินปันผลลัพธ์เนี่ยเป็นรายได้อื่นๆเนาะไม่ได้เกิดจากการดำเนินงานธุรกิจหลักนะคะเราก็จะอยู่ในรายได้อื่นๆที่ 1,200,000 บาท นะคะ 1,200,000 บาทนะคะ นะคะต่อมาค่ะคุณต้องเครดิตอะไรคะกำไรขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นจากเงินลงทุนในหลักทรัพย์ ขอเพิ่มคำว่ามิใช่หน่อยนะคะมิใช่เพื่อค้า นะที่เท่าไหร่ล่ะที่ 400,000 ไหมที่ 400,000 แล้วขาดทุนก็คือ 800,000 นะคะ 400,000 กับ 800,000 อันนี้ก็800,000ขาดทุน 800,000 ขอเพิ่มคำว่ามิใช่หน่อยนะคะ นะคะนี่ก็คือจบแหละในเรื่องของ เงินลงทุนนะคะในตราสารทุนที่ไม่ได้ถือไว้เพื่อค้านะคะวิธีการปรับอะไรที่มันแตกต่างกันนะคะก็จะ ให้ดูแล้วนะคะเริ่มแรกคือวันที่คุณบันทึกเงินลงทุนเนี่ยค่าใช้จ่ายในการซื้อหุ้นเนี่ยคุณบันทึกแยกนะคะส่วน สิ้นปีคุณก็ต้องมีการปรับมูลค่าให้มันเป็น fair value ปรับจากราคาซื้อให้เป็นราคาตลาด นะคะถ้าคุณขายกำไรที่เกิดขึ้นจากการขายเงินลงทุนหรือขาดทุนที่เกิดจากการขายเงินลงทุนเนี่ยคุณจะเข้ากำไรสะสม แล้ว step ที่ต่างกันอีก step หนึ่งคุณก็ต้องปิดอะไรกำไรขาดทุนนะคะที่ยังไม่เกิดขึ้นจากการที่คุณปรับมูลค่าราคาหลักทรัพย์เนี่ยให้มันเป็นราคาตลาดณวันสิ้นงวดปิดเข้าบัญชีกำไรสะสมด้วยนะคะก็หวังว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครก็ตามที่สนใจในเรื่องของเงินลงทุนนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของเงินลงทุนแต่เราจะปัดผ่าน OCI และนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ